โอ้ รีวิวแบบคนหลงมาเล่นครั้งแรกนะคะ มันก็จะอีหยังวะนิดนึงนะมันคืออะไร มันตัวอะไรโหชอบเพลงอยู่นะ แบบเหมือนคอนท่าเลย แล้วก็มันไม่ควรจะเป็นเกมที่เล่นก่อนนอนอะเออ เพราะมันจะดูดวิญญาณหนักมาก โอเค ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ เป็นเกมอะไรเนี่ย Vampire Survivor พอดีว่าเจอว่าเกมถูกบอกต่อนะคะ วี สอง สปอนต้องเข้าแล้วไหมเนี่ย ติดตามแต่เพจนี้นะ ก็คือมันเป็นเกมที่ลดราคาอยู่ใน Steam จากร้อยกว่าบาท แล้วก็เล็งไว้นานแล้ว เพราะว่าเพื่อนก็บอกว่า เออ ลองเล่นสิอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้มันลดเหลือประมาณ เก้าสิบสี่ บาท ก็เลยโอเค ว่าจะซื้อแล้ว พอไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ใน Facebook บอกว่าเกมเนี้ยคือมันมีมือถือนะ แบบฟรีด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ ลองมาเล่นก่อนนะ ก็เลยเนี่ยเข้ามาแบบงงๆนะคะ มันก็จะแบบอะไรอ่ะ ยิงก็คือเหมือนเอาตัวรอดเฉยๆอ่ะ เข้ามาแบบงงๆมาก แล้วพอเก็บไอเทมอะไรเงี้ย มันก็จะอัพของนู่นนี่นั่น แล้วก็เลือกของที่เอาไว้ต่อสู้อย่างเช่น กระสุนที่มันยิงแล้วแบบทำให้ตัวมันห่างออกไปจากตัวเรา แล้วเราก็เก็บไอตัวฟ้าๆที่มันหล่นเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ฟ้าๆคืออะไร ตอนแรกก็งงเห็นไหมว่าแบบไอ้ขวดที่มันปามาจากฟ้าเนี่ย เราจะต้องเดินไปเก็บหรือเปล่า มันคืออะไรเหมือนแบบมาช่วยเราปาเพื่อให้พวกแบบค้างคาวอะไรเงี้ยมันหายไป นี่ก็ถาโถมกันมาหมดเลยเนี่ย ตั้งแต่ค้างคาวแล้วมีอะไรนะ ซอมบี้ ซอมบี้ก็มาสักพักเดี๋ยวมันจะมีวิญญาณด้วย เออ คือนี่นี่นี่วิ่งวิ่งลงมา อันนี้คือครั้งแรกนะ เนี่ยลองทดสอบมาภาคที่หลังดูนะคะ ก็คือเสียงมันจะตรงกับเฟรมตอนนี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวสักพักมันจะมีวิญญาณทุกคน เนี่ยมาละ ซอมบี้ลุมละ เอาละ แล้วเราก็แบบ เฮ้ย เราสวนกระแส พอเราหลอกมันอะมาข้างล่างใช่ปะ เราก็วิ่งไปข้างบน เพราะมันไม่มีตัวไหนอยู่ แล้วก็ไปเก็บเพชรพลอยมาเพื่อเอามาแบบเพิ่มค่าพลัง จำไม่ได้ว่าเลือกอะไรเนี่ย ก็ยังงงอยู่ว่าไอเทมที่ควรเลือกคืออะไร ก็เลยแบบพยายามเลือกตัวที่มันยิงแล้วมันแบบเอาตัวพวกเนี้ยไปไกลๆ เออ ตอนนี้คิดอย่างนี้นะ นี่คือเล่นครั้งแรกนะ คลิปแรกที่แบบอัดด้วย แล้วก็ไม่ได้แบบพูดด้วยเนี่ย เพิ่งมาแบบอัดแบบตามเสียงที่หลังนะคะ ก็เออเนี่ยยิง แต่สักพักก็มีฝูง ฝูงก็วิ่งมาจ้ามาโฉบ เดี๋ยวสักพักก็อีกฝูงหนึ่ง มาละ มาละ อ่ะ หลบได้ อันเนี้ย อันเนี้ยไม่พ้น ไม่พ้นนะ ไม่พ้นนะ แต่ก็รอดอยู่ เป็นเกมที่คิดว่าแบบจะต้อง <laughs> ติดแน่ๆ คือแบบครั้งแรกก็รู้เลยว่าติดแน่ๆจ้า เอามาขวาน มันมีไฟให้เก็บด้วยอ่ะ เออ แต่ไม่รู้ว่าไฟนี่คือมันใช้อะไรเนี่ย นี่ก็โฉบ เพราะว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าไฟมันเก็บได้ ไอตอนแรกๆที่ไปเก็บอ่ะ ก็คือเหมือนเดินไปชนเฉยๆ เนี่ย แล้วก็พุ่มไม้ใช่ปะ พอเดินไปติดแล้วมันก็เดินต่อไม่ได้ อันเนี้ยอันตรายมาก มันจะมีตอนที่ ไปเดินติดอีก อ่ะ เก็บมา เก็บ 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 มีรอดอยู่ปะเนี่ย เนี่ยลูกไฟน้อย แล้วก็จะมีคบไฟข้างบนที่แบบเดินไปเก็บได้อะค่ะ ขวาน ขวานบิน ขวานบิน เออ ขวานบินดี เดี๋ยวต้องแก้ตัว อันนี้เลือก เลือกอะไร อ่ะ เลือกอัมมอ อัมเมอร์ เกราะใช่ไหม ให้มันแบบตีเราเข้ายากๆนิดนึง อุ้ยมันมีลูกศรด้วยอ่ะ เพิ่งเห็น นี่ก็ไม่ได้สังเกตเล่นแบบเล่นแบบทดลองจริงๆว่ามันคือเกมแบบ จะทรงไหนอะไรเงี้ย แต่พอเล่นมือถือได้นะมันดีเหมือนกันนะ แบบเล่นแนวตั้งได้อะไรเงี้ย ก็เล่นมือเดียวได้ เป็นเกมฆ่าเวลาที่ดีเลยแหละ แล้วก็เกมนี้สามารถปรับเป็นแนวนอนแนวตั้งได้ด้วยนะ คือจะเป็นแนวนอนไปทางแบบ อะไรนะ landscape left landscape right อะไรเงี้ย ไปทางซ้ายทางขวาได้หมดเลย เอ้ยโอเคมาก เราไม่คิดว่าเกมพิกเซลแบบนี้จะแบบมี option อะไรที่มันค่อนข้างเหมาะ กับเกมในมือถือ เคยเล่นเกมของ Kairosoft อะที่เป็นเกม Dev Story ใช่ปะ อันนั้นก็คือบังคับเป็นเกมแนวตั้งแล้วมันก็ยังไม่ปรับสัดส่วนหน้าจอให้มันเหมาะกับมือถือสมัยนี้ เพราะว่าด้วยความที่เกมมันเป็นแบบ ยุคที่ คือเหมือนพัฒนามานานอะมันก็ยังไม่ได้มีการปรับให้มันแบบเออ เป็นแนวนอนได้อะไรเงี้ย แนวตั้งก็ยังมีคอนโซลให้เราแบบเตรียมกดเหมือนเป็นเกม Nintendo อะไรเงี้ย เออ รู้สึกแบบมันยังเก่าๆอยู่อะ แต่ว่าเกมมันดีนะ หลักการมันแบบ แบบอะไรนะ เป็นทำบริษัทอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็แนว ทู ดี เป็นพิกเซลเหมือนกัน อุ้ยมันคืออะไร มันคือ ฟีด ให้แข็ง น้ำยาตะกี้มันดีมากอะเอาจริง เดี๋ยวรอบต่อไปจะไป เตรียมเก็บอะไรแบบนี้นะ เพราะรู้สึกตีฝ่าวงล้อมได้แบบดีมาก มา เนี่ยเห็นปะว่าวิญญาณมาแล้ว มาจู่โจมแล้วแหละ โอเวอร์แล้วค่ะ โอเค วันนี้ก็งงๆ ดูดิ เก็บ item อะไรมาก็ไม่รู้นะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย